องค์การพิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์แห่งชาติ อพวช กระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรม อว เปิดตัวหนังสือมดประเทศไทย พร้อมจัดกิจกรรมกว่าจะเป็นหนังสือมดเมืองไทย และเสวนาหัวข้อเบื้องหลังการจัดทำหนังสือมดประเทศไทย เพื่อถ่ายทอดเรื่องราวการจัดทำหนังสือมดในประเทศไทย และสร้างความรู้ความเข้าใจถึงความหลากหลายทางชีวภาพของมดอย่างถูกต้อง จากผู้เชี่ยวชาญด้านอนุกรมวิธานระดับประเทศ และนักธรรมชาติวิทยาผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์รวิน รวิวงศ์ ผู้อำนวยการองค์การพิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์แห่งชาติกล่าวว่า หนังสือมดประเทศไทย เป็นแหล่งข้อมูลทางธรรมชาติที่สำคัญของไทย ที่ผู้เชี่ยวชาญจากพิพิธภัณฑ์ธรรมชาติวิทยา องค์การพิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์แห่งชาติ ได้ร่วมกับนักวิชาการที่เกี่ยวข้อง รวบรวมข้อมูลความหลากหลายทางชีวภาพของมดที่อยู่ในประเทศไทย ซึ่งจะเป็นการสร้างความรู้ความเข้าใจและความหลากหลายทางชีวภาพของมด ที่มีความใกล้ชิดกับมนุษย์อย่างถูกต้อง รวมถึงการสร้างแรงบันดาลใจให้เยาวชนหันมาสนใจในเรื่องใกล้ตัว เพื่อต่อยอดไปสู่การเป็นนักวิทยาศาสตร์และนักธรรมชาติวิทยา
วันนี้เป็นอีกกิจกรรมหนึ่งนะครับที่อพวช
เพราะว่า
ได้
การวาดภาพของนักวิทยาศาสตร์เนี่ย
นำเรื่องราวของมดสัตว์เล็กๆที่ไม่ค่อยมีใครสนใจเท่าไหร่เนี่ยนะครับนำออกมาสร้างเป็นหนังสือ
เขาไม่เน้นเรื่องกล่าว ไม่เน้นพื้นหลัง เน้นเฉพาะ ดอกไม้ถ้าวาดดอกไม้ก็เป็นดอกไม้ไปเลยนะครับ
นะครับหนังสือที่เรียกว่ามดประเทศไทย
แล้วก็ เกสร
นะครับซึ่งมีความน่าสนใจมากตรงที่ว่าประเทศไทยเนี่ย
อะไรพวกนี้ครับ ต้องวาด
มีมดมากมายหลายชนิดเหลือเกินแสดงให้เห็นว่าเราเป็นประเทศที่มีความหลากหลายทางชีวภาพ
ให้ชัด สิ่งสำคัญ ต้อง หารือกับนักวิจัย
แล้วก็หนังสือเรื่องมดประเทศไทยเนี่ยก็จะช่วย
นักวิจัยทำให้ เพราะว่าคุณจะวาดสวยยังไงแต่ว่า
ในการเผยแพร่ความรู้เกี่ยวกับมดนะครับว่ามดจริงๆแล้วเนี่ยก็ไม่ใช่เป็นสิ่งที่ทำให้เกิดความรำคาญอย่างเดียวแต่มดยังมีประโยชน์
มันไม่ใช่ก็คือ มันต้องบนความจริง ครับแล้วก็ ก็ ก็เป็นวิทยากรนะครับในการอบรม
ใน สภาพแวดล้อมต่างๆนะครับก็ถือว่าเป็น
การวาดภาพ ข้างนอก ค่อนข้าง
อีกเรื่องราวหนึ่งที่จะสร้างความ
ที่นี่เราก็มี
มหัศจรรย์นะครับเกี่ยวกับมด
การจัดอบรม รุ่นแรกๆก็คืออาจารย์วิชัยพันธุ
แล้วก็ที่น่าชื่นชมมากก็คือว่าหนังสือเล่มนี้เนี่ยเป็นการรวบรวม
ไม่ทราบว่า ท่านใดรู้จักไหมครับ
ภาพและก็เรื่องราวของมดต่างๆ
อยู่สมิธโซเนียนนะครับ
จากนักวิจัยนะครับทั่วประเทศ
ครูคนแรกของ
ในที่มีความรักและก็มีความสนใจเรื่องมด
ที่สอนวาดภาพคืออาจารย์เอกชัยอ่อยแก้ว
นะครับ ก็อยากที่จะ
อาจารย์ออส นะครับซึ่งเสียชีวิตไปแล้ว
เชิญชวนนะครับใครที่ยังไม่ได้เป็นเจ้าของหนังสือเล่มนี้
นะครับและอาจารย์วิชัยท่าน
นะครับก็อยากที่จะให้ได้มาเปิดดูแล้วก็มาสะสมแล้วก็มาเรียนรู้กันหนังสือเล่มนี้ถือว่าเป็นอีกหนึ่งหนังสือสำคัญ
แล้วก็อาจารย์กมล สุวรรณคุณ ที่เป็นนักวาด สัตว์ป่า ก็ ในส่วนตัวเราเราตอนนั้นท่านครูได้สอนตรงนี้
ทางด้านธรรมชาติวิทยาของประเทศ แล้วก็อยากที่จะให้หนังสือเล่มนี้เนี่ยเป็นประโยชน์
มันก็ช่วยได้เยอะนะครับ เรารู้ศาสตร์การสอนว่าจะสอนยังไงถ้าเด็กวาดรูปไม่เป็นเลยทำยังไง
กับคนไทยทุกๆคนเราจะได้เข้าใจเรื่องของมดมากขึ้นจะได้อยู่กับมด
มันมีทริคนิดเดียวนะครับ
นะครับได้อย่าง
คือสมัยก่อนเราก็วาดถ้าวาดเหมือนเนี่ย
มีความสุขทั้งสองฝ่ายนะ นะครับแล้วก็ที่สำคัญก็คือเราอยากสร้างนักวิจัย
มันก็คือได้เป็นเสร็จ แต่พอเราบอกคุณครูเนี่ย
นะครับที่มีความสนใจเกี่ยวกับเรื่องมดเกี่ยวกับเรื่องธรรมชาติมากขึ้นแล้วก็หนังสือเล่มนี้
มัน มันง่ายนิดเดียวมันต้องมีเส้นแบ่ง มดต้องเป็นยังไง
จะเป็นแรงบันดาลใจครับให้กับ
ค่อยค่อยวาด
เด็กๆและก็เยาวชนของเราในการที่จะสนใจ
นะครับ
ค้นคว้าเรื่องราวทางวิทยาศาสตร์รอบๆตัวของเราครับ
สำหรับหนังสือมดประเทศไทย จัดจำหน่ายในราคาเล่มละ หนึ่งพัน บาท โดยผู้ที่สนใจสะสม สามารถสั่งซื้อออนไลน์ได้ที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท เอ็น เอส เอ็ม ไซเอนซ์ช็อป ดอท คอม หรือซื้อได้ด้วยตนเองที่ เอ็น เอส เอ็ม Science Shop ณ พิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์ และพิพิธภัณฑ์พระรามเก้า อพวช หรือสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมโทร ศูนย์ แปด สาม สอง เจ็ด สอง สอง เจ็ด สอง เจ็ด